และก็มาถึงตอนที่พวกเรารอคอย ลูกเมียน้อยอย่างซันจิเตะอัดหน้าห้าผู้เฒ่า หน้าหงายไปแบบหล่อๆเลยครับ และซีซ่าถึงกับหลั่งน้ำตาให้กับความตายของเวก้าพังที่สิ้นชีพแล้ว สวัสดีครับ พบกับ Oh See This Studio ช่องของคนรักหนัง การ์ตูน อนิเมะ และ comic เริ่มเรื่องราวของตอนนี้นะครับ ก็ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยดรเวก้าพังก็ยังพูดเรื่องไร้สาระและยังไม่เข้าประเด็นอยู่ ซึ่งประเด็นสำคัญและเนื้อหาสำคัญนั้นกำลังจะเริ่มขึ้นอีกหนึ่งนาทีข้างหน้า ส่วนเซนต์มาคัส จากตอนที่แล้วที่เขาได้อึ้งกับอะไรบางอย่าง ตรงเบื้องหน้า พร้อมกับแมลงโทรสารพิเศษ เขาตกใจอะไรกันแน่ ปรากฏว่าเขาได้พบกับสมองอันมหึมาของดรเวก้าพังนั่นเอง โดยสมองของดรเวก้าพังนั้นมีขนาดใหญ่โตมโหฬาร ขนาดนั้นพอๆกับตึกหลายๆชั้นเลยทีเดียว ซึ่งถูกเก็บรักษาเป็นอย่างดีในแท้งน้ำขนาดใหญ่ ทำให้เซนต์มาคัสนั้นเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าความตายนั้นคืออะไรกันแน่ และตอนนี้ความคิดของดรเวก้าพังนั้นอยู่ตรงไหนกันแน่ และเราก็ได้เห็นว่าเซนต์มาคัสกำลังเดินไปที่แมลงสื่อสาร และกำลังก้าวเท้าที่จะเหยียบ แต่ภาพเนี่ยก็ตัดให้เรานะครับเห็นถึงบรรยากาศของคนทั่วโลก และ reaction ต่างๆ ที่เฝ้ารอคอยคำพูดของดรเวก้าพัง โดยตัวละครก็ต่างคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีอย่างเช่น ตัวละครจากอิสบูที่หมู่บ้านไซรับ บ้านเกิดของอุซปนั่นเอง เราจะได้เห็นคุณหนูคายะและแมรี่พร้อมเด็กๆทั้งสามคน คอยฟังคำพูดของดรเวก้าพัง โดยจะได้ยินแค่เสียง ไม่มีแมลงสื่อสารที่ฉายภาพได้ เด็กๆจึงพูดว่าถ้าบ้านของพี่คายะไม่มีก็ไม่ต้องไปหาจากคนอื่นในหมู่บ้านแล้ว แมรี่จึงพูดขึ้นว่าแมลงสื่อสารที่ฉายภาพได้นั้น มีขนาดตัวที่ใหญ่มากนะครับ คุณหนูคายะบอกว่าดรเวก้าพังนั้นเป็นบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียงมากในวงการวิทยาศาสตร์ และวงการแพทย์ และภาพก็ตัดไปสู่ด้านอื่นๆ เช่นพวกกองทัพเรือก็ได้ คำพูดของเวก้าพังอย่างไม่ละสายตา รวมถึงคล็อกคัตและลาบูนเองก็ได้ฟังข้อความนี้ด้วยเช่นกัน และภาพก็ตัดมาที่บ้านเกิดของเวก้าพังนั่นก็คือบาลติมอร์นั่นเอง มีเด็กคนหนึ่งตั้งคำถามกับคุณลุงว่าดรเวก้าพังนั้นเกิดที่นี่อย่างนั้นเหรอ คุณลุงคนนั้นก็เลยตอบว่าดรเวก้าพังนั้นคือความภาคภูมิใจของหมู่บ้านเราเลยทีเดียวละเด็กคนนั้นเลยถามต่อว่าดรเวก้าพังเนี่ยคือฝันร้ายของบัลติมอร์หรือเปล่า ผู้ใหญ่คนนั้นจึงตอบว่าไม่ใช่หรอก เพราะจริงๆแล้วอ่ะมันคือไอ้แฟรงกี้นั่นเอง และภาพก็ตัดมาที่อาณาจักรโทริโนะซึ่งจะเห็นคนกับนกอยู่เฟรมเดียวกัน และพูดขึ้นว่าสำหรับดรเวก้าพังนั้น ถือได้ว่าเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ยุคสมัยใหม่เลยทีเดียว แต่ความสามารถของดรนั้นได้ถูกนำไปสร้างอาวุธมากมายเลยทีเดียว และภาพก็ตัดมาที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึซึ่งแม้แต่โจรสลัดลูกกระจอกก็ยังเฝ้ารอที่จะฟังคำพูดของเวก้าพัง แต่บรรยากาศก็ดูเหมือนจะวุ่นวายไม่น้อยเลยทีเดียว กลับมาสู่สถานการณ์ที่เกาะเอ็กเฮดจะได้เห็นว่าเซนต์มาคัสนั้นได้ทำการเหยียบเปลือกของแมลงโทรสารออก กลายเป็นว่าเปลือกที่แตกไปเป็นแค่ส่วนครอบของแมลงโทรสารธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง สรุปก็คือเซนมาคัสนั้นที่ทำลายก็คือแมลงโทรสารตัวปลอมยังไม่สามารถหยุดการออกอากาศของดรเวก้าพังได้ทำให้เซนมาคัสนั้นเกิดอาการหัวร้อน จึงแปลงร่างเป็นนกและอาละวาดใหญ่ส่วนทางด้านเวก้าพังนั้นก็ได้บอกทุกคนว่าเข้ามาดูเข้ามาดูเลยการถ่ายทอดสดแต่ชากะก็พูดขึ้นมาว่าที่เรากำลังสื่อสารทางเดียวอยู่นะดรเวก้าพังและดรเวก้าพังก็พูดขึ้นว่าเอาล่ะโอเคตามนั้นเดี๋ยวสิ่งที่เขากำลังจะพูด จะพูดเดี๋ยวนี้ล่ะและภาพก็ได้ตัดออกไปสู่บรรยากาศภายนอกอีกทีที่กำลังรอลุ้นว่าดรเวก้าพังนั้นจะพูดอะไรกันแน่ทำให้ไอ้ห้าผู้เฒ่านั้นต่างลกกันใหญ่เลยและสื่อสารกันผ่านทางโทรจิตว่าไอ้เจ้าเวก้าพังนั้นน่าจะใช้วิธีการและมาตรการบางอย่างที่พวกเขานั้นไม่สามารถเข้าถึงได้จึงทำให้การออกอากาศของเวก้าพังนั้นไม่สามารถมีใครขัดขวางได้และห้าผู้เฒ่านั้นก็ยังไม่รู้ว่าดรเวก้าพังนั้นกำลังจะพูดอะไรกันแน่ข้อมูลเดียวที่มีที่ไอ้ยอกบอกมาว่าความรู้ของดรเวก้าพังนั้นมีมรดกของชาวโอฮาร่าอยู่ห้าผู้เฒ่าจึงพูดว่าหรือมันจะต้องการแก้แค้นให้กับชาวโอฮาร่ามีจุดจบเหมือนไอโคเวอร์นั่นเหรอและภาพก็ได้ตัดมาสู่ลูกเมียน้อยอย่างซันจิที่กำลังอุ้มร่างของดรเวก้าพังอยู่ได้เห็นว่าวีโนซาจูโร่กำลังโจมตีพวกแฟรงกี้และบอนนี่อยู่และวีโนซาจูโร่ก็พูดขึ้นมาว่าฉันจะไม่ยอมให้อำนาจทางการทหารตกอยู่ในมือของเธอหรอกจิวเวลรี่บอนนี่และแฟรงกี้นั้นก็ได้กำลังปกป้องการโจมตีให้กับจิวเวลรี่บอนนี่แต่ก่อนที่ดาบจะมาถึงตัวของแฟรงกี้นั้นซันจิก็ได้พุ่งตัวเข้ามาอย่างเร็วและได้เตะเสยปลายคางวีโนซาจูโร่ไปหนึ่งดอกหน้าหงายไปเลยทีเดียวและซันจิก็ได้ซีนหล่อๆในตอนนี้เลยทีเดียวนะครับและวีโนซาจูโร่ก็ได้กลับเข้าสู่ร่างม้าโครงกระดูกได้กัดเข้าสู่กลางตัวของซันจิเต็มๆทำให้ร่างของดรเวก้าพังที่ซันจิอุ้มออกมานั้นได้หลุดมือออกไปแต่ก่อนที่ร่างของดรเวก้าพังกำลังจะตกถึงพื้นได้มีแอสลาสอัพไว้ได้ทันทางด้านของโออิโมะและกาชิก็ได้เข้ามาล็อกตัวของวีโนซาจูโร่ทำให้ซันจินั้นหลุดออกมาได้ถึงคราวของบอนนี่ที่กำลังจะได้โชว์ของโดยกำลังใช้ skill ถ้าอนาคตที่บิดเบี้ยวเข้าโจมตีสู่วีโนซาจูโร่และเราจะได้เห็นภาพว่าร่างของบอนนี่นั้นใหญ่โตมโหฬารมากและพร้อมที่เหยียบวีโนซาจูโร่ให้จมดินแบบมุดธรณีเลยทีเดียว และในขณะที่การต่อสู้กำลังเดือดเดือดอยู่นั่นเองภาพก็ได้ตัดอีกแล้วไปสู่บรรยากาศข้างนอกแต่รอบนี้เวก้าพังกำลังจะพูดอะไรบางอย่างนั่นก็คือเขาบอกขึ้นว่าในตัวเขานั้นมีบาปอยู่สองประการและการที่จะทำให้วิดีโอนี้ออกอากาศได้นั้นถูกโปรแกรมว่าจะฉายเมื่อเขาถูกจับได้หรือหัวใจเขาหยุดเต้นภาพก็ได้ตัดมาสู่หมู่เกาะชาบอนดี้พลเมืองต่างตกใจหากพูดแบบนี้แสดงว่าดรเวก้าพังนั้นตายไปแล้วอย่างนั้นเหรออย่างดูวาลนั้นก็ได้ตามข่าวเมื่อเช้านี้นี่เองและได้รู้ว่าเวก้าพังนั้นเป็นตัวประกันของกลุ่มหมวกฟางแต่ตอนนี้ตายไปแล้วอย่างนั้นเหรอภาพก็ได้ตัดมาสู่ทางซีซ่าและจัด ซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนได้เป็นพันธมิตรวิทยาศาสตร์กันซีซ่านั้นก็ได้ตกใจและหลั่งน้ำตาให้ความตายของเพื่อนเขาอย่างนั้นเองได้พูดขึ้นว่าพวกเรากำลังจะแซงหน้านายอยู่แล้วเวก้าพังและทางด้านสำนักข่าวของนกมอแก่ต่างหัวร้อนและโมโหว่าหากมีการใช้เทคโนโลยีแบบนี้ในการถ่ายทอดสดได้อาจจะทำให้ธุรกิจของเขาล่มสลายไปได้นั่นเองและภาพก็ได้ตัดเข้ามาสู่เกาะเอ็กเฮดอีกทีหนึ่งนะครับจะเห็นว่าผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นได้เข้าโจมตีกลุ่มของหมวกฟางโดยมีนิโคโลบินและนามิรวมถึงอูซปและบรูค ผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นขึ้นมาพร้อมพูดกับคำว่า เวก้าพังและบอกพวกนามิว่า อย่ามาขวางทางฉันไม่ได้มีเวลามากพอที่จะมาเล่นกับพวกแกหรอกนะแต่พอนิโคโรบินนั้นได้ยินเสียงของแซเทิร์นก็รู้ได้ทันทีว่าเจ้านี่คือหนึ่งในห้าผู้เฒ่าผู้เฒ่าแซเทิร์นก็จำได้ว่าแกเองสินะนิโคโรบินผู้หญิงที่อาคาอินุล้มเหลวในการกำจัดพอนามิได้ยินบทสนทนานั้นก็รู้ได้ทันทีว่านามิกำลังตกในอันตรายและบอกทุกคนว่าเราต้องปกป้องโรบินด้วยทุกสิ่งที่เรามีแซเทิร์นเองนั้นก็ได้เปิดฉากการโจมตีพวกหมวกฟางที่อยู่ต่อหน้าทันทีพวกหมวกฟางนั้นก็พยายามเต็มที่ในการปกป้องนิโคโรบินแซเทิร์นนั้นก็ได้ใช้ขาของตัวเองระดมทิ่มพวกหมวกฟางซึ่งเราจะได้เห็นว่าขาหนึ่งของแซเทิร์นนั้นโดนบรูคตัดออกไป และเสียงของดรเวก้าพังที่กำลังถ่ายทอดสดนั้นก็กำลังพูดขึ้นว่าสิ่งที่ตัวด็อกเตอร์นั้นกำลังจะพูดถึงอาจจะทำให้บางคนนั้นหัวเราะเยาะได้เพราะว่ามันยากที่จะเชื่อและภาพก็ได้ตัดมาที่เซนต์มาคัสอีกครั้งหนึ่งที่กำลังโลกในการหาวิธีการกำจัดการออกอากาศของเวก้าพังและทางด้านยอร์กด้วยที่กำลังคิดอย่างหัวแตกเลยว่าจะหยุดการถ่ายทอดสดนี้ยังไงและบอกกับตัวเองว่า เขาก็เป็นหนึ่งในเวก้าพังเหมือนกันจากอาการหัวร้อนของเซนต์มาคัสตอนนี้เริ่มจะไม่สนสี่สนแปดอะไรแล้วและก็ได้ถามขึ้นมาว่าหากเขาได้ทำลายลาโบเฟสทั้งหมดเลยจะเกิดอะไรขึ้นทางด้านเซเทิลก็ขึ้นพูดออกมาว่าหากทำลายลาโบเฟสนั้นจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่และทำให้ทหารเรือรอบเกาะจำนวนมากได้เสียชีวิตลงและวาคิลี่ก็ได้พูดขึ้นว่าถ้าทำลายทั้งหมดตอนนี้จะไม่มีใครสามารถสร้าง Mother Flame ขึ้นมาใหม่ได้อีกต่อไปและในช่วงท้ายของตอนดรเวก้าพังก็ได้พูดในสิ่งที่น่าตกใจมากขึ้นว่าจากสิ่งที่เขาได้สรุปออกมานั้นโลกนี้ทั้งหมดกำลังจะจมสู่ใต้ท้องทะเลนั่นเองและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของสปอยตอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม นั่นเองหากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยยังไงก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe รวมถึงกดไลค์และคอมเมนต์ว่าชอบไม่ชอบอะไรบ้างเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับ